ปฐมกาลบทที่สองฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและสรรพสิ่งทั้งสิ้นที่อยู่ในนั้นก็ถูกสร้างเสร็จวันที่เจ็ดพระเจ้าทรงเสร็จงานของพระองค์ที่ทรงทำนั้นในวันที่เจ็ดนั้นก็ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำพระเจ้าทรงอวยพรวันที่เจ็ดในบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสามเนี่ยเป็นการกล่าวซ้ำกับบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งในบทที่หนึ่งเนี่ยเป็นการพูดรวมๆอย่างรวดเร็วว่าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งต่างๆในหกวันส่วนในบทที่สองเริ่มมาอธิบายใหม่แต่ลงรายละเอียดมากขึ้นโดยเน้นในจุดที่พระคัมภีร์อยากจะเน้นก็คือเน้นในเรื่องของการสร้างมนุษย์ในบทนี้บอกว่าพระเจ้าทรงทำงานทั้งสิ้นเสร็จเรียบร้อยในหกวันแล้ววันที่เจ็ดพระองค์ทรงหยุดพักหยุดพักในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงพักให้หายเหนื่อยพักจากการเหน็ดเหนื่อยไม่ใช่แต่ว่าหมายถึงการหยุดจากกิจกรรมต่างๆที่ทำ ไม่ใช่พระเจ้าเมื่อยล้าจนต้องหยุดพักแต่พระองค์ต้องการแยกวันที่เจ็ดให้แตกต่างจากวันอื่นๆของการทรงสร้างก็เลยสังเกตได้ว่าวันที่เจ็ดพระเจ้าแยกเอาไว้เป็นพิเศษว่ามันเป็นวันที่สำคัญตามธรรมเนียมในสมัยนั้นเนี่ยเลขที่เป็นเลขที่ดีได้แก่เลขเจ็ดเลขสิบสี่เลขสี่สิบต่างๆเนี่ยจะเป็นเลขที่ดี ในปฐมกาล ในข้อนี้เนี่ยพระเจ้าบอกว่าในวันที่เจ็ดเป็นวันบริสุทธิ์เป็นวันแห่งการหยุดพักผ่อนที่จะต้องอุทิศถวายแด่พระเจ้าโดยส่วนมากคนจะเข้าใจว่าวันสะบาโตหรือวันที่เจ็ดเนี่ยคือวันอาทิตย์แต่สำหรับคนยิวในดั้งเดิมเนี่ยวันสะบาโตของเขาคือวันเสาร์นะครับคำว่าหยุดพักมาจากภาษาฮิบรูว่าซับบัตซึ่งต่อมาก็ใช้เป็นคำว่าสะบาโตเป็นรากศัพท์คำเดียวกันเป็นวันที่หยุดพักจากการงานทั้งหมดทั้งสิ้นพระเจ้าทรงตั้งวันนี้ให้เป็นวันบริสุทธิ์เพื่อระลึกถึงการสร้างอย่างสำเร็จของพระเจ้าและให้หยุดพักจากการงานทั้งปวงพระเจ้าทำเช่นนี้เพื่อจะวางแบบอย่างให้กับมนุษย์ว่าโอ้มนุษย์เนี่ยก็ทำงานทำงานทำงานทุกวันเนาะในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็มีหนึ่งวันที่เป็นซับบาตเป็นวันซะบาโตที่จะเป็นวันที่หยุดพักไม่ใช่เพราะพระเจ้าเหนื่อยแต่เพราะพระเจ้าทรงรักเราและต้องการวางแบบอย่างให้แก่เราไว้พระเจ้าแยกหนึ่งวันออกจากหกวันนั้นก็คือวันที่เจ็ดเป็นวันพิเศษ แล้วก็พระเจ้าก็สั่งให้เราผู้เป็นประชากรของพระเจ้าทำเช่นนั้นเหมือนกันดังนั้นในวันอาทิตย์สมัยนี้เราใช้วันอาทิตย์จึงเป็นวันที่พิเศษไม่เหมือนวันอื่นๆถ้าวันอื่นเราทำงานทำงานต่างๆวันอาทิตย์เนี่ยให้แยกเป็นพิเศษแยกแยกเป็นพิเศษอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าโอ้ละอยู่บ้านนอนไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่นะครับแต่เป็นวันพิเศษที่ เจาะจงที่จะระลึกถึงการงานที่พระเจ้าทรงกระทำก็คือเราก็ไปโบสถ์ในวันอาทิตย์ใช่ไหมเราก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าระลึกถึงโอ้ตลอดสัปดาห์พระเจ้าอวยพระพรเราอะไรต่างๆมากมายพระองค์เสร็จสิ้นการงานของพระองค์พระองค์เห็นว่าดียิ่งนักตลอดวันทั้งผ่านมาดียิ่งนักสรรเสริญพระเจ้ายกย่องพระเจ้าดังนั้นการที่วันอาทิตย์เราหยุดแล้วก็ไปโบสถ์จึงเป็นสิ่งที่ดีและก็งดงามในพระคัมภีร์พระเจ้าพูดถึงสวนเอเดนในบทที่สองนี้ในบทที่สองจงใจขยายเห็นให้เห็นถึงการทรงสร้างว่าในพิเศษของการทรงสร้างนั้นเนี่ยพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาในเรื่องนี้เนี่ยมีฉากที่สวยงามเรียงไว้อย่างงดงามเดี๋ยวจะอธิบายฉากให้ฟังในฉากแรกพระเจ้าเป็นคนสร้างมนุษย์อยู่เฉยๆในบทที่สองข้อที่สี่ถึงสิบเจ็ดฉากที่สองพระเจ้าเป็นตัวหลักแล้วก็มีมนุษย์แล้วก็เป็นชายเป็นหญิงแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีบทบาทในฉากนี้ในข้อที่สิบแปดถึงข้อที่ยี่สิบห้าฉากที่สามเป็นการสนทนาระหว่างงูกับผู้หญิงในบทที่สามตอนต้นฉากที่สี่เป็นการสนทนาหรือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงแล้วก็ฉากที่ห้าเป็นการสนทนาระหว่างพระเจ้าผู้หญิงผู้ชายฉากที่หกเป็นการที่พระเจ้าเป็นหลักแล้วก็มนุษย์อยู่เฉยๆฉากที่เจ็ดพระเจ้าผู้เดียวแล้วก็มนุษย์อยู่เฉยๆอันนี้คืออะไรอันนี้เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับเขาเรียกว่าเป็นวรรณกรรมแบบโพงพางดูนะฉากที่หนึ่งพระเจ้าแสดงมนุษย์อยู่เฉยๆฉากที่เจ็ดพระเจ้าแสดงมนุษย์อยู่เฉยๆฉากที่สองพระเจ้าแสดงเป็นหลักและมนุษย์เกี่ยวข้องด้วยฉากที่หกพระเจ้าแสดงเป็นหลักและผู้ชายผู้หญิงแล้วก็งูเกี่ยวข้องด้วยฉากที่สามงูคุยกับผู้หญิงฉากที่ห้าพระเจ้าคุยกับผู้ชายและผู้หญิงฉากที่สี่ผู้หญิงผู้ชายเป็นหลักคุยกันเองนี่เขาเรียกว่าเป็นโครงร่างแบบโพงพางคือเขียนได้ลึกซึ้งมากแต่เราดูเผินๆเราไม่เห็นไงเราก็อ่านไปเรื่อยใช่ไหมแต่ว่าเฮ้ยมันตรงกันเลยดูสิ หนึ่งกับเจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะพระเจ้าทำมนุษย์อยู่เฉยๆสองกับหกเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันเลยมีพระเจ้ามีมนุษย์มีชายหญิงเกี่ยวข้องกันแล้วก็ฉากที่สามกับห้าก็เกี่ยวข้องกันคือว่าเป็นการสนทนางูสนทนากับผู้หญิงห้าก็เป็นพระเจ้าสนทนากับผู้ชายผู้หญิงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับจะมีลักษณะแบบนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยในพระธรรมปฐมกาลสุดยอดมากซึ่งผมจะยกมาเป็นระยะระยะแต่ว่าไม่ได้ยกทั้งหมดเพราะว่ามีเยอะมากเพียงแค่อยากให้เราเห็นว่าโอ้วรรณกรรมที่เขียนเนี่ยมันลึกซึ้งจริงๆแล้วก็น่าซาบซึ้งมากจริงๆในบทที่สองนี้ตั้งแต่ข้อที่สี่เป็นต้นไปบอกว่าลำดับเรื่องการเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินมีดังนี้ในวันที่พระยาเวห์พระเจ้าคราวนี้เนี่ยใช้คำว่ายาเวห์ละใช้คำว่าพระยาเวห์ ก่อนหน้านี้ในบทที่หนึ่งจำได้ไหมใช้เอโลฮิมเอโลฮิมพระองค์ทรงสร้างมีความแตกต่างกันระหว่างเอโลฮิมกับพระยาเวในการใช้คำพระนามของพระเจ้าว่าพระนามเอโลฮิมเน้นว่าเป็นพระเจ้าผู้ทรงเข้มแข็งทรงสร้างทรงควบคุมมีอำนาจทุกอย่างใช้ในบทที่หนึ่งส่วนในบทที่สองเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักษาพันธสัญญาซึ่งพระองค์จะทำพันธสัญญากับมนุษย์ว่าพระองค์จะอวยพรมนุษย์พระองค์จะทำอะไรต่างๆนี้แล้วก็พระองค์ก็รักษาสัญญานั้นจริงๆในการใช้พระนามเอโลฮิมเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเน้นว่าในการทรงสร้างนั้นเกิดขึ้นโดยพระเจ้าผู้ทรงเข้มแข็งผู้ทรงฤทธานุภาพส่วนในการใช้พระยาเวในบทที่สองนี้เน้นว่าพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างนั้นพระองค์สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อมนุษย์จะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ดังนั้นเมื่อเราผู้เป็นมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างถอยห่างจากพระเจ้าไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าชีวิตมันก็เลยไร้ค่าไร้ความสุขไร้ความหมายแต่เมื่อเราผู้เป็นมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างเข้ามาใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้ามันพบกับความสุขแท้ความอิ่มใจอิ่มบริบูรณ์ในชีวิตเรื่องแบบนี้คนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าอาจจะยังไม่เข้าใจมากนักเขารู้จักแต่ว่ามันไม่มีความสุขอะเนาะแต่เราผู้รู้จักกับพระเจ้าแล้วเราคงเข้าใจสิ่งนี้ดีเพราะว่าเรารู้จักกับพระเจ้าแล้วแต่บางทีเราก็ถอยห่างจากพระเจ้าใช่ไหมวันนี้ก็เข้าใกล้พระเจ้าเราลองวัดดูในชีวิตของเราเองดูสิครับช่วงเวลาที่ในอดีตที่ผ่านมาเมื่อเราใกล้ชิดพระเจ้าเป็นยังไงชีวิตเป็นไงเออดีมีความสุขอิ่มใจตังมันก็ไม่ค่อยมีเหมือนกับสมัยนี้เหมือนกันนั่นแหละนะแต่ว่ามันมีความสุขใช่ไหมแต่พอช่วงไหนแยกห่างจากพระเจ้ามันไม่มีความสุขเพราะว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์บทที่หนึ่งที่พูดถึงเอโลฮิมเนี่ยเป็นลักษณะว่าพระเจ้าที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสิ่งสารพัดทุกอย่างในจักรวาลนี้แต่พอใช้คำว่าพระยาเวในบทที่สองเนี่ยเจาะจงว่าพระเจ้าเนี่ยเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับมนุษย์ในปฐมกาลบทที่สองข้อที่ห้าเมื่อยังไม่มีต้นไม้ตามทุ่งบนแผ่นดินพืชตามทุ่งก็ยังไม่งอกเพราะพระยาเวยังไม่ได้ให้ฝนตกบนแผ่นดินทั้งยังไม่มีมนุษย์เพาะปลูกบนแผ่นดินมีแต่ละอองน้ำขึ้นจากแผ่นดินรดทั่วแผ่นดินจากข้อนี้ทำให้เรารู้ว่าอ๋อก่อนน้ำท่วมโลกไม่มีฝนตกดังนั้นคนสมัยโนอาห์ก็เลยไม่รู้ฝนจะตกจนน้ำท่วมมันคืออะไรฝนตกเกิดมาไม่เคยเห็นไม่ไม่เคยประมาณนี้นะคือยังไม่มีฝนตกเกิดขึ้นแต่ฝนตกจะมาเดี๋ยวอีกสักครู่ อีกสักพักใหญ่นะอีกหลายบทเดี๋ยวฝนจะมาแล้วความชื้นของแผ่นดินได้จากที่ไหนได้จากละอองน้ำได้จากน้ำพุแล้วก็บ่อน้ำต่างๆแล้วในข้อนี้บอกว่าพระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ขึ้นจากผงคลีดินระบายลมปราณเข้าไปทางจมูกมนุษย์จึงกลายเป็นผู้มีชีวิตคำว่ามนุษย์เนี่ยกับคำว่าดินเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันคำว่ามนุษย์ภาษาฮีบรูอาดัมดิน อาดามาเออมันคล้ายๆกันเลยนะก็มนุษย์มาจากดินแสดงให้เห็นว่ามนุษย์กับดินเนี่ยเกี่ยวข้องแล้วก็ผูกพันกันเมื่อตายไปก็เลยกลับเป็นดินเหมือนเดิมพระเจ้าระบายลมปราณในที่นี้หมายถึงพระเจ้าระบายลมหายใจของพระองค์มนุษย์ก็เลยกลายเป็นผู้ที่มีชีวิตขึ้นมาไม่ได้จากการสร้างหรือจากการปั้นเท่านั้นแต่มีชีวิตจากการที่พระเจ้าใส่ชีวิตเข้าไปไม่เหมือนกับสัตว์อื่นๆสิ่งมีชีวิตที่พระเจ้าทรงสร้างอื่นๆนั้นสร้างขึ้นมาก็มีชีวิตเลยดังนั้นจึงมีอย่างหนึ่งที่มนุษย์แตกต่างกับสัตว์ทั้งหลายก็คือจิตวิญญาณสัตว์ไม่มีจิตวิญญาณแต่ว่ามนุษย์มีจิตวิญญาณจิตวิญญาณเนี่ยเนื่องจากเป็นลมปราณของพระเจ้าก็เลยมีลักษณะอย่างหนึ่งมีลักษณะความเป็นพระเจ้าอยู่ในนั้นหนึ่งในลักษณะความเป็นพระเจ้าก็คือ ไม่มีวันตาย อันนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วสิคือถ้ามีความสุขแบบไม่มีวันตายกันก็โอเคใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่มีความสุขแบบไม่มีวันตายนี้ก็ยาวเลยด้วยเหตุนี้ไงก็คือว่าร่างกายและจิตใจของมนุษย์เนี่ยร่างกายมันก็เสื่อมสูญไปใช่ไหมจิตใจก็เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมแต่สิ่งหนึ่งที่จะดำรงอยู่ในมนุษย์เนี่ยก็คือลมปราณที่พระเจ้าใส่เข้ามาก็คือจิตวิญญาณมนุษย์ต่างกับสัตว์เพราะมนุษย์มีจิตวิญญาณเรามนุษย์ต่างกับสัตว์ก็คือว่าสัตว์ไม่ต้องถูกพิพากษาหลังจากตายไปแต่ว่ามนุษย์มีจิตวิญญาณมันก็เลยไม่จบไงถ้าจบมันก็จบแล้วคือตายจากโลกนี้ไปเสื่อมสลายไม่มีอะไรเหลืออันนั้นก็แล้วไปใช่ไหมแต่ไม่อย่างนั้นนะสิร่างกายมันเสื่อมสลายไปก็จริงแต่จิตวิญญาณลมปราณที่พระเจ้าระบายเข้าไปเนี่ยมันคงอยู่และจะไปคงอยู่ที่ไหนอยู่ในสวรรค์ชั่วนิรันดร์หรืออยู่ในนรกชั่วนิรันดร์ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจขณะที่เขาอยู่ในโลกนี้เรื่องนี้ก็เลยสำคัญมากแล้วก็ทำให้เห็นว่ามนุษย์แตกต่างจากสัตว์แล้วก็พระเจ้าก็ได้สร้างสวนแห่งหนึ่งชื่อว่าสวนเอเดนอยู่ทางทิศตะวันออกแล้วก็พระเจ้าก็ให้มนุษย์อยู่ที่นั่นเอเดนแปลว่าชื่นชมยินดี happy happy อยู่สวนไหนสวน happy สวนชื่นชมยินดีชื่นชอบมีความสุขเราไม่ทราบจริงๆว่าสวนเอเดนเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งไหนจริงๆเพราะว่าไม่ได้บอกรายละเอียดเอาไว้แต่ว่าในข้อที่สิบถึงสิบสี่เนี่ยบอกไว้ว่าอ๋ออยู่รู้คร่าวๆอยู่แถวแม่น้ำไทรกิสยูเฟรติสซึ่งเป็นประเทศอิรักในปัจจุบันนะครับก็น่าจะอยู่โซนโซนแถวๆนั้นแหละแถวอิรักแต่ว่าไม่รู้ตำแหน่งจริงๆว่าอยู่ที่ไหนแล้วเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์เสร็จก็ให้มนุษย์อยู่ในสวนเอเดนแล้วบอกมนุษย์ว่าผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ตามใจชอบแต่ผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วเจ้าห้ามกินวันใดที่เจ้ากินเจ้าจะต้องตายแน่เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาพระองค์ทำให้มนุษย์เป็นเหมือนพระฉายของพระองค์หนึ่งในลักษณะพระฉายก็คือมีเสรีภาพมนุษย์มีเสรีภาพที่จะเลือกและพระเจ้าก็มอบเสรีภาพนี้ให้กับอาดัมด้วยเขามีสิทธิ์เลือกกินต้นไม้ต้นใดก็ได้ทั้งหมดเลยในสวนนี้ยกเว้นต้นหนึ่งห้ามกินและเขาก็มีสิทธิ์เลือกจะกินหรือไม่กินก็ได้แต่พระเจ้าห้ามห้ามกินเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าถ้าเจ้ากินวันใดเจ้าจะตายแล้วในข้อที่สิบแปดน่าสนใจมากพระเจ้าบอกว่าการที่ชายผู้นี้จะอยู่แต่ลำพังนั้นไม่ดี เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาขึ้นในปฐมกาลตั้งแต่บทที่หนึ่งมาเราจะเห็นอย่างนี้เวลาพระเจ้าสร้างดีดีดีตอนท้ายเลยพระเจ้าเห็นว่าดีนักอ่านมาตั้งนานเพิ่งเจอตอนเนี้ยพระเจ้าไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่ได้หมายถึงว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์มาไม่ดีแต่ว่ามัน มันยังขาดอะไรไปบางอย่างขาดผู้ช่วยขาดคู่อุปถัมภ์พระเจ้าก็เลยประกาศหนึ่งในบรรดาที่การทรงสร้างเนี่ยเป็นสิ่งที่มันยังขาดอะไรบางอย่างอยู่คำว่าคู่อุปถัมภ์ในภาษาฮิบรูแปลความหมายไปถึงการเป็นผู้ช่วยดังนั้นเนี่ยเมื่อสามีภรรยาแต่งงานกันนะครับจึงอยู่ในฐานะเท่าเทียมกันเอาไว้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันคำว่าผู้ช่วยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเป็นคนใช้หรือในฐานะที่ต่ำกว่าเพราะว่าพระเยซูก็เป็นผู้ช่วยของเราใช่ไหมพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เป็นผู้ช่วยใช่ไหมไม่อยู่ในฐานะที่ต่ำกว่าแต่อยู่ในฐานะที่มาคอยสนับสนุนส่งเสริมในการทำสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าดังนั้นผู้ชายครับภรรยามีเอาไว้ทำไมรู้ไหม ไม่ได้มีไว้ขอตังค์ ภรรยาเนี่ยมีเอาไว้เพื่อส่งเสริมให้เราเนี่ยทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าสามีก็เหมือนกันนะสามีที่เป็นคู่อุปถัมภ์เราเนี่ย มีเอาไว้เพื่อคือเราอยู่คนเดียวเราก็ดีอยู่เราก็ติดสนิทกับพระเจ้าดีอยู่แต่ถ้าได้คู่ของเรามาเนี่ยแล้ว ทำให้เรารักพระเจ้าทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอันนี้เรียกคู่อุปถัมภ์ดังนั้นเวลาเลือกเลือกดีๆอย่ามาเลือกที่ที่ยิ่งเลือกยิ่งเราถอยห่างจากน้ำพระทัยพระเจ้าอันนี้เลือกไม่ถูกพระเจ้าให้คู่อุปถัมภ์มาแก่เราเนี่ยเพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนเราเพื่อเราจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าการเป็นผู้ช่วยสำหรับผู้หญิงนะครับผู้หญิงเป็นผู้ช่วยพระคัมภีร์บอกชัดเจนไม่ใช่การเสื่อมเสียเกียรติเลยเพราะว่าพระเจ้าเองก็ทำหน้าที่นี้ด้วยพระองค์เป็นผู้ช่วยอย่างในสดุดีบทที่สามสิบสามข้อที่ยี่สิบจิตใจของเราทั้งหลายรอคอยพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์เห็นไหมครับพระองค์เป็นผู้ช่วยของข้าพเจ้าสดุดีเจ็ดสิบข้อที่ห้าข้าพเจ้ายากจนและขัดสนข้าแต่พระเจ้าขอมาช่วยข้าพระองค์เถิดขออย่ารอช้าพระองค์เป็นผู้อุปถัมภ์เป็นผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์พระเจ้าก็ใช้คำนั้นด้วยดังนั้นผู้หญิงนะครับในฐานะเป็นคู่อุปถัมภ์เป็นผู้ช่วยภูมิใจ เท่มากบทบาทเดียวกับพระเจ้าเลยนะเท่จริงๆสดุดีหนึ่งหนึ่งห้าข้อที่เก้าอิสราเอลเอ๋ยจงวางใจในพระยาเวห์เถิดพระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ของท่านทั้งหลายคำว่าผู้ช่วยเนี่ยในการที่พูดถึงผู้หญิงไม่ได้หมายถึงความสำคัญที่น้อยกว่าแต่หมายถึงความสำคัญในการปกครองก็คือว่าผู้นำเนี่ยคือสามีและภรรยาเนี่ยเป็นผู้ผู้ช่วยไม่ได้ต่ำกว่าแต่ว่าบทบาทแค่ต่างกันทั้งสองเพศเท่ากันแล้วก็ต้องพึ่งพากันและกันพระเจ้าสร้างผู้ชายก่อนแล้วก็สร้างผู้หญิงมาเพื่อ ช่วยเหลือผู้ชายดังนั้นภรรยาหรือผู้หญิงไม่ได้ด้อยกว่าผู้ชายเลยเพียงแค่มีบทบาทที่ต่างกันเท่านั้นเองคำว่าผู้ช่วยใช้สำหรับพระเจ้าเนี่ยสิบหกครั้งเรียกว่าพระเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์เนี่ยสิบหกครั้งปรากฏว่าอยู่ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยสิบเก้าครั้งนะครับพระคัมภีร์เดิมเน้นในเรื่องนี้เป็นพิเศษในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระองค์จะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาขึ้นคู่อุปถัมภ์ที่พระเจ้าสร้างนั้นเป็นคู่ที่เหมาะสมความหมายตามภาษาเดิมหมายถึงว่าคล้ายกับเขาซึ่งหมายถึงการเท่าเทียมกันแล้วก็เพียงพอสำหรับเขาหมายถึงว่าเราจะสร้างอีกคนหนึ่งมาคล้ายๆกับเขาแล้วก็การที่คนนี้มาเป็นคู่อุปถัมภ์ของเขาเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับเพียงพอไม่ต้องเอาหลายคนเอาคนเดียวเพียงพอแล้วนะแล้วก็ไอ้ข้อนี้ก็สนุกมากนะครับในข้อต่อมาเนี่ยพอพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทรงบอกว่าจะหาคู่อุปถัมภ์ให้ใช่ไหมแล้วทำยังไงต่อพระเจ้าก็สร้างเอวาขึ้นมาเฮ้ยไม่ใช่ยัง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  พระเจ้าทำยังไงพระเจ้าก็เอาสัตว์ทั้งหลายมาให้อาดัมตั้งชื่ออาดัมเห็นฮิปโปโปเตมัสเอ่ออันนี้ฮิปโปดีนะบอกว่าโอ้เอาคนนี้แหละเอวา <laughs> ยุ่งเลยนะครับนะ ใช่ไหมสังเกตไหมข้อมันเกี่ยวกันดูสิที่ข้อที่สิบแปดบอกว่าจะหาคู่อุปถัมภ์ข้อที่ยี่สิบตั้งชื่อที่เหมาะสมแล้วก็ข้อที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยสร้างเอวาไอ้ตรงกลางเนี่ยคือเอาสัตว์มันเกี่ยวอะไรกันพูดเรื่องคู่ครองอยู่ดีเอาสัตว์มาทำไมแต่ว่าพระเจ้าส่งรอบคัดเลือกเข้ามาก่อนนะฮะก็คือเอายีราฟเอาแมวเอาหมูเอาอะไรมาเนี่ยแต่ปรากฏว่าอาดัมคิดถูกมากไม่เลือก <laughs> ก็คือตั้งชื่อให้ไงตั้งชื่อเป็นเป็นนู่นเป็นนี่เป็นชื่อไปใช่ไหมแต่ไม่เรียกว่าเอวา <laughs> ไม่เรียกว่าเป็นเป็นคู่ประจำของฉันนะเป็นคู่ของฉันแล้วก็พระเจ้าก็นำมาให้อาดัมตั้งชื่อตอนแรกก็นึกว่ามาให้ตั้งชื่อพออ่านดูบริบทเฮ้ยไม่ใช่นะเอามาให้เลือกคู่แต่เขาไม่เลือกแค่นั้นเองก็ดีมากก็เลยตั้งชื่อเป็นชื่ออื่นแทนพอเลือกไม่ได้สักทีใช่ไหมพระเจ้าก็เลยทำยังไงพระเจ้าก็เลยทำให้ชายคนนั้นหลับสนิทและขณะที่เขากำลังหลับพระองค์ก็ชักกระดูกซี่โครงออกมาแล้วก็เอาเนื้อติดเข้าไปด้วยกันแสดงว่าอาดัมเนี่ยซี่โครงหายไปอันหนึ่งใช่ไหมเออแต่แปลกใจมากเลยทุกวันนี้เนี่ยผู้ชายเนี่ยพอไปเอ็กซเรย์เช็คซี่โครงนะมันก็อยู่ครบนี่มันก็เท่ากับของผู้หญิงเลยแล้วซ้ายขวามันก็เท่ากันด้วยนั่นใช่ไหมพระคัมภีร์พูดไม่ถูกบอกว่าหรือว่าเราไม่มีไม่มีคู่อุปถัมภ์ <laughs> ยังไม่โดนชักออกไป เรื่องนี้มีคำตอบง่ายนิดเดียวครับพ่อที่เป็นคนขาพิการมีขาข้างเดียวเวลาเขาคลอดลูกออกมาลูกเขามีขากี่ข้างอ้าวแต่พ่อเขาขาข้างเดียวนะมันไม่เกี่ยวกันใช่ไหมใช่ถูกต้องแล้วอาดัมเนี่ยซี่โครงคงจะหายไปบางส่วนโดนดึงออกไปใช่ไหมแต่ว่าลูกของอาดัมไม่จำเป็นต้องซี่โครงไม่ครบนี่ใช่ไหมเพราะว่าลูกของอาดัมไม่ได้เกิดโดยวิธีนี้ละนะต่อมาก็เป็นคำตอบง่ายๆแค่นั้นเองอ๋อใช่แล้วก็พระเจ้าก็ให้ชายคนนั้นหลับสนิทใช่ไหมแล้วก็ชักกระดูกซี่โครงออกมาแล้วก็เอาเนื้อใส่เข้าไปแทนแล้วพระเจ้าทรงสร้างให้เป็นหญิงแล้วก็พามาหาอาดัมพออาดัมเห็นปุ๊บโอ้โห สวยเหลือเกินเหมาะเหลือเกินใช่เลยอันนี้มันกระดูกจากกระดูกของเราเนื้อจากเนื้อของเราดังนั้นต้องเรียกว่าหญิงในภาษา ฮิบรูเนี่ยผู้ชายหรือสามีเนี่ยใช้คำว่าอิชแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยใช้คำว่าอิชาดังนั้นถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าสมมุติว่าโยฮันใช่ไหมคนนี้ชื่อโยฮันพอเห็นภรรยาเขาสุดปิ๊งปุ๊บฉันตั้งชื่อให้เธอชื่อโยฮันนาอ่ามันก็เลยชื่อคล้ายๆกันประมาณเนี้ยอ่าอาดัมเนี่ยอิชใช่ไหมโอ้คนนี้เนี่ยฉันขอเรียกว่าอิชานะ อิจฉาอ๋อมีหน้าผู้หญิง <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว บางคนบอกว่าอิจฉาไม่ใช่ออกเสียงไม่เหมือนกัน อิจฉาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นหญิงอย่างที่บอกก่อนหน้านี้คือการตั้งชื่อแปลว่ามีสิทธิอำนาจเหนือดังนั้นผู้ชายก็ได้มีสิทธิอำนาจเหนือผู้หญิงแต่ว่าอย่างที่บอกไม่ใช่ไม่เท่ากันเท่ากันแต่แค่บทบาทที่แตกต่างกันมีอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตอนสร้างเอวาเนี่ยพระเจ้าให้ชายนี้หลับสนิททำอย่างนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าการที่สร้างเอวาขึ้นมาอาดัมเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลยอาดัมไม่ได้ทำอะไรเลยถึงได้เอวามาแต่พระเจ้าเป็นคนทำให้อย่างนี้ ปั๊บอย่างนี้ไม่ต้องไปตามจีบแล้ว <laughs> เป็นฝีมือของพระเจ้าเองที่จะจัดเตรียมจัดฉากที่จะนำคู่อุปถัมภ์นั้นมาให้กับเราอาดัมหลับสนิทอาดัมไม่ต้องทำอะไรนอนหลับก็พอที่เหลือเดียวพระเจ้าจัดให้นะจัดมาเอง <laughs> ไม่ใช่เอาละกลับบ้านไปนอนทั้งวันแล้วว่าจะได้ตื่นมาไม่ใช่ไม่ใช่คนละความหมายหาหลักการให้เจออย่าเอารูปแบบไปใช้นะหาหลักการนี่ต้องนอนเยอะๆจะได้เจอคู่อุปถัมภ์อีกอันหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าสร้างผู้หญิงเนี่ยออกมาจากซี่โครงออกมาจากสีข้างดังนั้นผู้หญิงเนี่ยต้องเอาไว้ข้างๆไม่ใช่ไว้ใต้เท้าบางคนเหยียบ หรือเอาไว้บนหัวก็ไม่ได้ <laughs> เทิดทูนเหนือหัวก็ไม่ไม่ถูกเอาไว้เคียงข้างกันเพราะว่าออกมาจากสีข้างเนาะโอ้แบบนี้นี่เองเข้าใจละแล้วในข้อที่ยี่สิบสี่บอกว่าพอได้อิจฉามาปุ๊บเนี่ย อิจอย่างอาดัมเนี่ยได้อิจฉาได้เอวามาเหตุฉะนั้นผู้ชายจึงละจากบิดามารดาไปผูกพันอยู่กับภรรยาและทั้งสองเป็นเนื้อเดียวกันผู้ชายและภรรยาก็เปลือยกายทั้งสองไม่อายกันและกันข้อนี้เป็นแนวทางในการสร้างครอบครัวก็คือว่าเมื่อแต่งงานกันเป็นสามีภรรยากันเนี่ยผู้ชายจะละจากบิดามารดาไม่ใช่ทิ้งพ่อทิ้งแม่ไม่ดูแลแล้วอันนั้นไม่ถูกคนละความหมายนะครับหมายถึงว่าละออกจากสิทธิอำนาจของพ่อแม่หรือว่าเกี่ยวข้องกับครอบครัวของพ่อแม่กลายมาเป็นครอบครัวใหม่แต่วิธีของฝรั่งของตะวันตกกับตะวันออกก็ไม่เหมือนกันนะครับตะวันตกหลายวัฒนธรรมพอแต่งงานเสร็จแล้วก็ยังอยู่บ้านเดียวกันหรือว่าอยู่ในบริเวณบ้านเดียวกันอันนั้นไม่ถือว่าผิดพระคัมภีร์แต่ที่สำคัญก็คือว่าพระคัมภีร์บอกว่าละจากบิดามารดาต้องแยกออกมาจากอำนาจการปกครองของครอบครัวเดิมเดิมเนี่ยพ่ออาจจะเป็นใหญ่ใช่ไหมหรือแม่เป็นใหญ่บางครอบครัวเนี่ย พ่ออาจจะเป็นใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าพอแต่งงานเสร็จแล้วเนี่ยพ่อเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาสั่งเหตุการณ์ในครอบครัวใหม่นี้แม้จะอยู่บ้านพ่อก็ตามแต่ว่าเรื่องของครอบครัวของเรายกตัวอย่างเช่นนะลูกของเราเนี่ยหลานปู่เนี่ยจะทำยังไงจะเป็นยังไงเนี่ยปู่เนี่ยไม่มีสิทธิ์ตัดสินเพราะว่ามันคนละครอบครัวแล้วผู้ชายจึงละออกจากภายใต้สิทธิอำนาจเดิมที่เขาเคยอยู่เมื่อก่อนเขาเป็นลูกใช่ไหมอยู่ใต้สิทธิอำนาจของพ่อแต่นี่เขาแยกออกมาแล้วนะอาจจะอยู่ยังคงอยู่บ้านเดียวกันอยู่ใกล้กันหรือไม่อยู่บ้านเดียวกันก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าการตัดสินใจของครอบครัวใหม่นี้เป็นเรื่องของสองคนละคนอื่นถือว่าเป็นคนนอกหมดเลยต่อให้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรเราเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่อย่างที่ย้ำอีกทีละจากบิดามารดาไม่ได้หมายถึงว่าไม่ต้องไปดูแลพ่อไม่ดูแลต้องดูแลเมื่อก่อนดูแลคนเดียวเดี๋ยวนี้ช่วยกันเอาคู่อุปถัมภ์ไปช่วยดูแลด้วยดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปแต่เรื่องสิทธิอำนาจเนี่ยต้องแยกจากกันแล้วถ้าปล่อยให้ครอบครัวเดิมเนี่ยเข้ามาแทรกแซงครอบครัวใหม่นะสังเกตครอบครัวใหม่ไม่มีความสุขมันผิดดีไซน์ผิดแบบที่พระเจ้าสร้างมาแล้วก็สองคนก็เปลือยกายต่อกันแล้วก็ไม่อายกันนะครับสามีภรรยาก็เลยไม่อายกันไม่อายกันเป็นการไว้วางใจเป็นเนื้ออันเดียวกันอย่างสมบูรณ์แสดงว่าทั้งสองเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งแล้วก็ไม่อายกันดังนั้นเนี่ยในเรื่องนี้ก่อนจะจบอยากชี้ให้เห็นว่าผู้หญิงสามารถเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์เป็นภรรยาที่สมบูรณ์ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีบุตรเพราะว่าการมีบุตรเนี่ยอย่างในพระธรรมปฐมกาลตลอดทั้งเล่มเนี่ยสังเกตว่าเป็นหนึ่งในการอวยพรที่มาจากพระเจ้าแต่ไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของการมีคู่อุปถัมภ์ผู้หญิงเนี่ยจะทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ได้แม้เขาไม่มีบุตรก็ตามนะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นหมันหรือสามีเป็นหมันก็แล้วแต่แต่ถ้าเขาทำหน้าที่เป็นคู่อุปถัมภ์ส่งเสริมให้สามีของเขาทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้ารักพระเจ้านั่นเป็นภรรยาที่สมบูรณ์ก็ดีนะครับเป็นพระพรที่มาจากพระเจ้าที่มีบุตรแต่ก็อยากหนุนใจสำหรับคู่สามีภรรยาที่ภรรยาไม่มีลูกด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ท่านไม่ได้ผิดไม่ได้บาปท่านไม่ใช่ทำหน้าที่ภรรยาไม่สมบูรณ์ไม่ใช่มันไม่ได้วัดกันตรงนั้นวัดที่ว่าท่านเนี่ยทำให้สามีของท่านทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้ารักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้ามากขึ้นหรือเปล่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาตามแบบของพระองค์พระองค์ทรงสร้างเป็นชายและเป็นหญิงให้ทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมีความผูกพันกันอย่างงดงามเพราะพระเจ้าทรงรักเราพระองค์ก็เลยประทานสิ่งที่งดงามให้กับเราเช่นความสัมพันธ์ของสามีภรรยาหรือธรรมชาติที่งดงามต่างๆดังนั้นพอพระเจ้ารักเราและให้ของขวัญแสนดีกับเรานี้อย่าให้เราทำลายมันให้เรารักษามันและดูแลมันอย่างดีสำหรับคนที่แต่งงานแล้วดูแลคู่อุปถัมภ์ของท่านอย่างดีคู่พระพรของท่านอย่างดีสำหรับคนที่ยังไม่แต่งงานพระเจ้าจัดเตรียมคนที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดสำหรับท่านแล้วนอนหลับก็พอเดี๋ยวพระเจ้าส่งมาให้เอง หมายถึงว่าทำในส่วนของเราก็พอเดี๋ยวที่เหลือพระเจ้าจัดการให้ธรรมชาติต่างๆพระเจ้าสร้างมาอย่างงดงามเป็นการดีที่เราจะดูแลรักษาสิ่งเหล่านั้นที่พระเจ้าสร้างและชื่นชมกับมัน